สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะเราจะมาไล่ทำคลิปนะตอนนี้ยังเล่นเกมไม่ได้ใช่ไหมก็อย่างที่มีคนเสนอมาคืออยากเห็น challenge นี้กลับไปนะครับตรวจคลิปจากผู้เล่นทางบ้านคลิปนี้ก็จะเป็น น้องที่ส่งมาในแฟนเพจนะครับน้องบอกว่าเล่นคนเดียวนะครับเกมนี้นะน้องเล่นคนเดียวนะครับ คลิปส่งการบ้านโซโหนะฟักน้องอัพไว้ใน YouTube นะยังเล่นเกมไม่ได้แล้วก็เราก็มาทำคลิปอย่างนี้ก่อนแนวนี้ก่อนเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้นี่ด้วย ขอปรับไป ReShade ความสว่าง โอ้โหเปิด เปิดมานี่ใช้ sprint เลยเหรอ เซต perk นี่ถือว่าโอเคนะ ส่วนมากเวลาผมเล่นโซโล่ผมก็เล่นเอาง่ายๆคือ support เพื่อน เอาไว้ support เพื่อนในทีมเอางี้แหละ ง่ายๆคือเอาไว้ support แหละผมก็ชอบเล่นนะเซตพวกนี้หลังๆมาทุกคนน่าจะเห็นอยู่ว่าผมชอบเล่นเซตพวกนี้มากนะครับเอาไว้ แล้วเวลาผมกดคนเดียวผมชอบใส่ดิ้นฮุกไปด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะเล่นยังไงแนวไหน ปิงเนี่ยเป็นโอนี้ เปิดเลยได้เปิดเลยได้ เปิดเลยแป๊บนึงนะ ผมขอย้อนกลับไปอันนี้แมสอะไรแมสทึบเหรอ แมสทึบหรือแมสอะไรไม่รู้มองไม่ชัด มาเจอเพื่อนด้วยคราวนี้ตรงนี้มีสอง อ่า แนะนำอย่างแรกนะครับแนะนำก่อนอย่างแรกตรงนี้ โอเคแหละนะครับ เวลาเราเกิดมาเราเดินมาเรารู้แล้วเป็นโอนี้นะ เรามองแมสนี้เผื่อไว้ด้วยเผลอๆนะครับเผลอๆเผื่อแมสนี้ไว้หน่อยว่าเป็นแมสอะไรเวลาเราเล่นเล่นบ้านฟ้าเราได้รู้หาจังหวะฉีกมา ฉีกมาในแมสนี้ได้ซึ่งผมมองไม่ออกไม่คิดว่าเป็นแมสอะไรในภาพคนเล่นน่าจะเห็นชัดนะครับผมแนะนำเวลาเล่นอ่ะมองรอบๆว่าเวลาเราออกจากบ้านฟ้าแล้วเนี่ยเราควรเล่นตรงไหน แล้วก็แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ น้องจะไปหยุดรอตรงนี้นิดหนึ่งไม่รู้จะรอทำไมถ้าเป็นผมผมจะมองในช่องนี้เอาครับ เนี่ยมายืนมองตรงริมริมนี่หน่อยช่องนี้แล้วก็มองเอาโดยที่ไม่หยุดรออันนี้บางทีถ้าเขาไม่ถ้าเขาเดินติดตูดมาเลยอาจจะโดนตีทีแรกก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ป่ะ ผมแนะนำตรงนี้ครับให้เดินมาดูช่องนี้แล้วมองมองมองทะลุไปดูตรงไม้ว่าเขาเดินเข้าบ้านไหมอย่าไปยืนรอแบบเมื่อกี้นะ อืมอันนี้แนะนำนะอันนี้แนะนำอันนี้แนะนำ ไปครับโอเคเสียเลย โอเค save ครับเจอวันนี้ไม่ต้องไปวนเยอะ save อย่างเดียว ไม่แจกเลือดดีที่สุด ไหนเห็นป่ะผมถึงบอกว่าให้มองบางทีให้มองแผ่นต่อไปไว้ซึ่งแผ่นนั้นเป็นอะไรถ้าเป็นผมจังหวะนี้ผมจะให้วนผมจะฉีกไปแมสเมื่อกี้เลยนะที่ผมให้ดูอ่ะ ถ้าเป็นผมนะผมโอ้โหเฮียตีโคตรไกลเลย ถ้าเป็นผมเมื่อกี้ผมจะฉีกไปเลยนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ อย่างรอบที่วนมารอบนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวถ้าเป็นผมผมจะไม่วนต่อนะผมจะฉีกเขาไม้เล่นไปแล้วใช่ไหมผมจะฉีกไปแมสขวากลางเลยเมื่อกี้เห็นป่ะแมสที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าให้เรามองไว้ว่าคือแมสอะไรอย่างเงี้ย วนตรงนี้ไม้ไม่มีแล้วครับโอกาสโดนมันสูงอยู่แล้วแต่ช็อตนี้หูยเฮียยอมเลยวะ ping ด้วยครับเนี่ย ping มันขึ้นเห็นป่ะ แต่เซตเนี้ยเป็นไม่ได้ต้องแอบครับพยายามอย่าเจอเอาไว้ช่วยเพื่อนก่อน เนี่ยใส่ perk นี้มาดิ้น hook เนี่ยไม่จำเป็นต้อง trade นะครับผมบอกไว้ก่อน perk มันไม่ใช่เอาไว้เพื่อ trade เอาไว้เพื่อช่วยฟรีถ้าช่วยฟรีเกมมันจะเข้าทางเราเราใช้ perk ได้คุ้มมาก แต่นี่น่าจะไม่โดนไล่ต่อแล้วเขาน่าจะเปิด ulti ไปไล่คนคนปั่นแล้วประมาณนั้นโอนี้มันจะเก่งต่อเมื่อมันมี ulti ครับถ้ามันไม่มี ulti ก็ตัวเดินตีธรรมดา โอ้ไปวิ่งเปิดเปิดรอยเขารู้เลยครับอย่างนี้ ถ้าเป็นผมผมจะเนียนรอช่วยครับผมจะไม่วิ่งเปิดรอยอย่างนี้แน่นอน save โอเค ไม่ต้องไปวนเยอะโอเคยืนมุมโอเคโอเคเชิงได้อยู่ ต่อไฟมากระโดดสวยครับโอโอเคอยู่ครับ เล่นดีนะทำเป็นเล่นนะคนเล่นดีนะ เอาไปไงต่อเมื่อกี้คิวตรงนี้มองมองไม้ไว้หรือเปล่าพยายามมองรอบๆไว้เสมอครับเวลาเราวิ่งไปตรงไหนมีไม้ตรงไหนมีไม้อย่างเงี้ยเราจำไว้เวลาเราวิ่งฉีกเราจะได้ไปไปถูกจังหวะ การหน้าต่าง อ่าตรงนี้มีไม้ครับตอนวิ่งมาเห็นอยู่แล้วตรงนี้มีไม้ ง่วงเลย งกไม้อีกแล้วเอาไปหนึ่งที ปิงครับ ปิงบวกกับการงกไม้โดนของตียัดมาเรียบร้อย เห็นแบบเมื่อกี้ถ้าถ้าเขาเนียนตั้งแต่ต้นแล้วไปรอช่วยคนนี้เกมยังไม่เป็นอย่างนี้เลย ช่วยได้ฟรีด้วยไม่เป็นไรครับ perk ยังยังใช้ได้อยู่เพราะยังไม่โดนแขวน เนี่ยครับไม่ต้องรีบเร่งเวลานี้ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งตัวเองค่อยๆเล่นครับ เซตนี้มันเซตช่วยเพื่อนอยู่แล้ว อันง่ายคือถ้าช่วยเพื่อนลงมา อันนี้ก็แล้วแต่มาแล้วมีทั้งบอลโลกมีทั้งพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยถ้ามึงยังล้มไวก็เรื่องของมึงเหอะอะไรอย่างเงี้ยปล่อยต้องปล่อยแม่งเลยถ้ามันล้มไวอ่ะ โอ้โหระวังนะไม่ดีนะครับแอบแบบนี้ผมบอกก่อนนี่ช่องบัลเริ่มเลยถ้า killer แบบแบบเนียนๆหน่อยนะยังไงก็เจอผมบอกให้ตรงเนี้ย อืม เปิดรอย ได้ช่วยได้ฟรีอยู่ เห็นปะ perk นี้ไม่จำเป็นต้อง trade เพื่อนครับมันเอาไว้ช่วยฟรี แม่โอเคอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือจบแล้วอย่างเงี้ยถ้ากลับมา เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะ เนี่ยทุกคนเข้าใจว่า perk พี่เลี้ยงเด็กมันเห็นออร่าฆาตกรใช่ไหมแต่อย่างเงี้ย ต่อให้เขาเดินมาตรงนี้ก็เหอะถ้าเขาเดินมาไม่เห็นข้างหลังนะถ้าเราขยับแบบเนี้ยหญ้ามันจะขยับ killer บางคนเขามองหญ้ามองอะไรนะโบกต้นมะข้าวโพดเนี่ยดูดีดูดีเห็นป่ะหญ้ามันจะขยับเห็นป่ะถ้า killer เนียนๆหน่อยเนี่ยไม่ช็อตนี้ยังไงก็เจอแต่มีมี sprint มี sprint อยู่ ปล่อยเลยปล่อยเพื่อนเลยโอ้ยมีทั้งพี่เลี้ยงเด็กทั้งบอลโลทามถ้าเพื่อนมันจะล้มไวก็เรื่องของมันแล้วหน้าที่เราคือจบแล้วหน้าที่เราคือช่วยเพื่อนจบอันนั้นคือหน้าที่ของเราแล้วเซตนี้มันเซต support ครับ ช่วยมันลงมาคือจบแล้วแต่ที่เหลือก็คือเรื่องของมันแล้วเออ เฮ้ยแล้วที่เหลือเพื่อนมันไม่ค่อยปั่นไฟกันเหรอว่าอะไรวะอ๋ออ๋อปั่นอยู่อีกสองเครื่องก็ปั่นอยู่นี่คนละเครื่องเลยถ้าก็ได้ได้อีกสองเครื่องเลยถ้าจะได้นะ นึกว่าเพื่อนมันไม่ปั่นไฟเฮ้ยเหมือนสามเครื่องนะอ๋อนั่นปั่นน่าจะปั่นคู่กัน ไม่ใช่คนละเครื่องดิไม่ใช่คู่กันคนละเครื่อง สปินเบิร์ดโอเคมี ulti ยากครับวันนี้เวลามันเปิด ulti มันเก่ง โอเควิ่งยาว save ก่อน ulti ทำอะไรไม่ได้ครับโอ้นี้มี ulti แล้วมาไม่มีหัวทิ่ม เพื่อนต้องสาวเอาเพื่อนอยู่ใกล้ เนี่ยแต่เพื่อนไม่รู้ว่าเรามีดิ้นฮุกอะไรนะแต่เราดิ้นเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาให้มันไปปั่นต่อแล้วก็ลากโซน เนี่ยอย่างมุติว่าแบบนี้นะทุกคนสังเกตนะ เวลาอยู่บนฮุกใช่ป่ะเราพยายามมองเพื่อนที่เหลือครับว่ามันปั่นตรงไหนปั่นอยู่โซนไหนหรือว่ามันอยู่ตรงไหน เราดิ้นลงมาเราหาที่เล่นโดยที่ไม่ต้องไปไปไปวิ่งเข้าไปตรงที่เพื่อนมันปั่นเนี่ยตอนนี้มันเหลือกี่เครื่องเองเหลือเครื่องเดียวเหลือสองเครื่องเนี่ย ตรงนี้เครื่องหนึ่งแล้วตรงนั้นมันนั่งแอบแล้วมันรอปั่นมาเครื่องหนึ่งมาเพราะฉะนั้นถ้าดิ้นตรงนี้วิ่งขวาบนเลยครับ เออ วิ่งขวาบนเลยลากมาเล่นโซนขวาข้างบนนี่เลยให้มันไกลเครื่อง เพราะเครื่องที่เขาปั่นตัวเองปั่นไปแค่คือเครื่องมันนั่นมันแรงมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหม เนี่ยลากมาเล่นโซนเนี้ยไกลๆเครื่องอ่ะ ดีแล้วครับดีแล้วครับอย่างเงี้ยไม้มีมีโอ้ยมีไม้สบาย ม้วนโอเค อีกอย่างหนึ่งระวังนะเวลาใครวิ่งแล้ววิ่งชิดหน้าต่างระวังเขาตีข้ามหน้าต่างมาโดนนะอันนี้จุดเนี้ยระวังนะนี่เดี๋ยวบางคนเขาก็ตีเลยช็อตเนี้ยโดนเลยนะเนี่ย save ปึ้มโอเคเห็นป่ะลากมาโซนเครื่องเห็นป่ะออกมาจากไกลเครื่องเครื่องตรงกลางเมื่อกี้เสร็จแล้ว โอเคครับถือว่าโอเค โอเคมีไม้ ตัดตันโอ้โหทะลุไม้ปิงปิงเหลือง แต่ลากมาไกลเครื่องโอเคอย่างเงี้ยโอเคนะอย่างเงี้ยโอเคครับ เห็นปะ ขอเล่นเป็นครับพยายามลากออกมาให้ไกลไกลเครื่องอ่ะเอาคืออะไรวะ ประตูขวากลาง น่าจะเจอคนเปิดประตูด้วยมั้งเมื่อกี้ มีไม้ save อยู่ โอ้โหถ้าเป็นผมผมจะไม่เข้าแมนนะช็อตนั้นผมจะวิ่งออกรอบนอก ล้มสองผมจะไม่ให้เป็นผมผมจะลากไปให้ไกลคนล้มสองคนเนี้ยให้เพื่อนอีกคนหนึ่งมารอฮิว ผมว่าเขาตามต่อขึ้นบน โอเค ถ้าเราจะล้มแล้วถ้าเราไปไหนไม่ได้เราเข้าตู้ให้เขาจกนั่นแหละไอ้คนนั้นก็จะต้องไปฮิวถ้ามันไม่ฮิวก็ปล่อยมันแสดงว่ามันไม่รู้ครับ เพราะหน้าที่ของเราคือลากออกมาให้ไกลโซนคนที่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 ล้มสองคนอยู่แล้วใช่ป่ะอันนั้นคือหน้าที่ของเราอยู่แล้วถือว่าโอเคครับอย่างนี้ ภาพสว่างจัดผมเล่นไม่ได้แล้วภาพอย่างเงี้ยแสบตา โอเคครับอย่างนี้ถือว่า ถือว่าไม่ต้องแนะนำอะไรเยอะเป็นอยู่ครับเขาน้องเล่นเป็นอยู่นะและเซต perk เนี้ยเอาไว้ซับเพื่อนช่วยลงมาแล้วก็คือจบนะหน้าที่ที่เหลือก็คือของมันแล้วเพราะเราหน้าที่เราคือช่วยมันมีพี่เลี้ยงเด็กมีทั้ง Borrowed Time วิ่งไวด้วย Borrow Borrowed Time ติดนานอีกถ้ามันล้มไวก็เรื่องของมันแล้วหน้าที่เราคือช่วยแค่นั้นแหละไม่ต้องไปไล่บล็อกไม่ต้องอะไรแล้วมีบางจังหวะนะครับที่แนะนำเวลาเล่นนะ อย่างที่บอก perk ดิ้น hook เนี่ย perk นี้ไม่จะมันบางคนใส่มาคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาไว้ trade ได้อะไรได้ไม่จำเป็นต้อง trade เสมอไปนะครับ perk นี้ที่ช่วยฟรีได้ perk นี้จะคุ้มมากเราสามารถ trade เพื่อนได้จังหวะสุดท้ายหรือว่าจังหวะที่โดนเฝ้าอะไรเงี้ยเราสามารถ trade เพื่อนได้ถ้ามี perk นี้ถูกป่ะเพราะฉะนั้น phase แรกไม่จำเป็นต้อง trade ครับต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆถ้าได้ใช้ช่วยฟรีแล้ว perk นี้มาใช้อะจะคุ้มมากประมาณนั้นนะแล้วก็ช็อตบ้านฟ้าตอนแรก เนี่ย ที่บอกเปิดมาเนี่ยวิ่งมาปุ๊บเนี่ยให้มองแมสนี้ไว้ว่ามันเป็นแมสอะไรไม้อะไร ถ้าเล่นบ้านฟ้าแล้วเราฉีกมาได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ช็อตตรงนี้นะครับถ้าเป็นผมผมจะไม่มองลอดหน้าต่างลอดรูตรงนี้อันที่สองเนี่ยแล้วมองในบ้านถ้าเขาเดินเข้าบ้านเราก็วิ่งออกนี่ถ้าเขาเดินมานี่เราก็วิ่งเข้าเห็นป่ะโดยที่โดยที่ไม่ต้องไปยึกยึกยักยักเดินรออย่างเงี้ยโดยที่เราเราก็ไม่รู้ว่าเขาเดินตามมาไหมถ้าช็อตแรกเขาเดินตามติดตูดมาอาจจะโดนตีตั้งแต่ช็อตแรกแล้วก็ได้เป็นได้ถูกป่ะ อืม นั่นแหละแนะนำไม่ต้องเยอะครับน้องเป็นอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วนะแต่ perk เลือกใช้มาถือว่าผมถือว่า combo กันดีมากผมใช้บ่อยมากนะเซนเนี้ยทุกคนโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่รู้นะ อี พี ที่เท่าไหร่นะตรวจคลิปจากผู้เล่นทางบ้านก็ถือว่าน้องก็เล่นดีในระดับหนึ่งครับ ดีเลยแหละไม่ใช่ระดับหนึ่งดีเลยนะเก่งเลยแหละ รู้จังหวะการเล่นรู้อะไรอยู่นะครับแต่เพียงแค่ว่าบางจังหวะ ต้องเนียนช่วยไม่ใช่ไปวิ่งเปิดร้อยให้เขาเห็นเพราะเราเป็นเซตเซตช่วยเพื่อนไง พยายามเนียนช่วยไม่ได้ไปวิ่งเปิดร้อยให้เขาเห็นอะประมาณนั้น ไม่จำเป็นต้องเอาไว้ trade ครับ perk นี้ช่วยฟรีได้ยิ่งดีนะเซต perk ถือว่าจัดมาโอเคครับถือว่าเล่นตามเกมตัวเองได้เก่งดีนะรู้จังหวะการเล่นอยู่นะครับยังไงไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ อี พี เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้มันนานมากนะซึ่งเฉพาะก่อนผมป่วยผมก็ไม่ได้แทบไม่ได้ทำแล้วนะ challenge เนี้ยแล้วนี่ผมป่วยไปสามเดือนแสดงว่าคลิปก่อนหน้านี้น่าจะหลายเดือนอยู่ที่เป็นตรวจคลิปจากผู้เล่นทางบ้าน อี พี นี้ อี พี เท่าไหร่แล้วไม่รู้ไว้เจอกันต่อ อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ